ไม่ลูก
นั่งอีบ่
บ่มีบ่มี
อ๋อไม่มีโอ้
เอฟ ซี ตอนนี้คำแจ็คนะคะกำลังวางแผนนะคะเอฟ
แสดงว่าเราสามารถขี่เรือ
ซี แทนแทนแทนคำแจ็ค
ครับ
ต่อไปนี้เราจะนำเสนอนะ เอฟ ซี คำแจ็คจะมาข้ามเกาะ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 
ก็มหัศจรรย์
เรามาลุ้นกันว่าเราจะข้ามไปก่อนไม่เปียกได้หรือไม่
ไปได้ไหม โดยคำแจ็คมีเป็ดนะ เอฟ ซี
ตอนนี้
เออเออ เอาเอาเอาต้องเอาเป็ดมารับ
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านลาบเป็ดนะครับก็อยู่ข้างบนครับ
กำลังลาบเป็ดนะ
คำแจ็คร้องเพลงดิกาบกาบกาบ
กาบกาบ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
เป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ่องแลมองพ่อนี่คลองมีหอยปูปลา
ไฟขั้น
กาบกาบกาบ
ไฟขั้นความ
เป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ่องแลมองพ่อในคลองมีหอยปูปลามาแล้วครับผม
โอเค มาแล้วเอาดูสิอะ
เอาละเอาละ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเรามาลุ้นกันนะครับ เราจะข้ามไปโดยไม่เปียกโดยทีมงานมืออาชีพนะครับนำทีมโดยน้องต้นอ้อแล้วก็น้องอะไรนะน้องอะไรนะ
จับไว้ลูกจับไว้
น้องบอดี้กับน้องพีนะครับ
นาทีวิกฤตมาแล้ว
น้องพีดูต้นทางให้ให้แจ็คด้วยนะ น้องพีดูต้นทางนะเดี๋ยวนี้น้องต้นอ้อจะเป็นคน
แทนแทนแท น
บังคับฝ่ายทางด้านซ้ายนะครับ
แทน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 จะลงได้ไม่ได้เอา
นาทีวิกฤตมาแล้ว
เอาละ เอฟ ซี
ไปแล้วครับผม
ไปแล้วไปแล้วไปเร็ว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 โอ้โห ไปได้เว้ย
โอ้โห
ตายไปได้เว้ย แล้วเจ้าจะขึ้นยังไง
ขึ้นไม่ได้
แล้วเจ้าจะขึ้นยังไงเอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยว เด็กเด็ก ได้ที่สุดเปียกกันได้
น้องน้องต้นอ้อ ตกน้ำเลย
เฮ้ยโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าเปล่าลุกลุกโอ้ย
บอกแล้วว่าข้ามได้ พี่แจ๊บบอกแล้วว่าข้ามได้เป็ดไม่เปียก
และในที่สุดครับท่านผู้ชมครับ เปียกจริงๆครับ น้องต้นอ้อนั่นแหละ
คุณใครทำใครทำ
เฮ้ยเนาะ นี่ไงสามทีมงานเนี่ย
โอ๊ย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเล่นด้วยทั้งนั้นนะ
แล้วเจ้าจะกลับบ้านยังไง
ไม่ ความหมายคนที่น้องน้องอ้อแทนที่จะพามาตรงนี้พาอ้อมเฉยเอามาตกตรงนี้แทน
อ่ะไหนไหนลองขี่อีกทีดิอีกท่านึง
ไหนๆก็เปียกแล้วเนาะ
เออ
โอเค
ไหนไหนก็เปียกแล้ว
กระโดดได้เหรอลูกอ่ะ
เออ เอาโทรศัพท์ไว้ก่อนค่อยละห่วงโทรศัพท์เจ้าอีหลีตีเนี่ย
เอาครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอเล่นกับเด็กน้อยเลยละกันครับ ไอ้แม่
ดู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 เล่นโลดเล่นโลด
แม่หัวเลย
เล่นรถ
แม่ ความหมายสีความมาถ่ายรูปได้ไหม
อย่า อย่าย้อยนั่งขำอย่าย้อยเป็นไง
แม่
คว่ำ รอดปะบนรอด
ความหมายสีนางขามมาอันถ่ รูปนะแม่
เออ แล้วเป็นไง
ไหนๆก็เปียกแล้วเนาะ
เออ เอาซะเลย
เดี๋ยวสิลากส่งไอ้นี่ละคุณผู้ชม
เออเออ เออเขาเอาเขาไม่มีทรงให้เจ้า เจ้าจะกลับยังไงนี่
ก็เดี๋ยวก็ตากให้มันแห้ง
นุ่ง นุ่งผ้าขาวม้าทั้งเรื่องน่ะ
อืม
ตากให้มันแห้งก่อน
อ๋อ มันจะแห้งให้เจ้าบ่
โอเคทีมงาน ในเมื่อเราเปียกแล้ว
เออ
เราจะต้องลุยกันต่อนะโอกาสนี้เป็นต้นไป
เย่เย่เด็กพี่ใจ
เราจะต้องขี่เป็ดกันเลย
ไป
เลย ขี่เป็ดขี่เป็ดเดี๋ยวเอานี่ไว้ก่อน
<laughs> เอาเป็ดคว่ำเป็ดฟ้ามเป็ดฟ้าม
เป็ดมาลูกเป็ดมามาเป็ดมาเป็ดมา
เออ
โอเคครับไปลุยกันต่อกับน้องต้นอ้อนะครับกับทีมงานนะครับทีมงานเล่น
เออ
ดูแม่ชอบใจใหญ่เลยคนนั้น
น้ำกับเป็ดน้อยน่ารักครับ
อย่าย้ายม้วนปะอย่าย้ายเราลงไปเล่นน้ำกันเถอะ
เป็ดเวอร์ชันยักษ์
เอาปะ
บ่ ยายอาบน้ำแล้ว
เอาปะ
โอเค
โอ
บ่ลง
ครับผม้
ยก็อาบน้ำนี่เนี่ย โอ้
โอ้ยตกน้ำอีหลีว่าสิบ่ตกเลย
โตอีหลีติกระเป๋ามีโทรศัพท์ป่ะล่ะเจ้าอะ
ไม่มีครับ
ไปไหนๆก็เปียกแล้วก็ลงมา เออโทรศัพท์ไว้นั่นแหละ
เดี๋ยว
เออ
บอกเมียไปเลยไปนี่ชุดเด็ด
บอกเบียร์ซื้อเสื้อผ้ามาให้ด้วยเด้อ
บอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ได้
มันเป็นอุบัติเหตุ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยอยากจะเล่นน้ำกับเด็กเจ้าก็บอบอกคำแจ็คเอ้ย เอ้ย ใจย้ายคำ
อยากเล่นน้ำก็บ่ว่าเนาะ
ม้วนปะ ม้วนปะ
ม่วน
ม้วนอุ้ยคำแจ็คเอ้ย โอ้พระอาทิตย์ตกดินสวยมากพูด ป๊าด
ตะเวนตกดิน
ว้าวตะเวนตกดินสวยจริงๆคำแจ็ค คำแจ็ค บอสนใจค่อยแล้ว ตะเวนตกดิน เอฟ ซี ทุกท่านนะตะเวนตกดินบ้านพิชิตเด้อสวยจังเลยเด้อ
นี่เลยเราจะขี่กันทางนี้เลย ขอดูนะ อ่าจะพาเป็ดน้อยน่ารัก เดินทาง
ตะเวนกำลังสิตกดิน
ไปเลยโอ้
ได้ครับลุงเดี่ยวให้มาถามเอาเมนูหยังครับ
ฮะ
เอาเมนูหยังมื้อนี้
เอาไปนู่นยัง ตูกินข้าวแล้วแล้ว
เอา เลือกเลือกให้อันอ่าลุงเดี่ยวในว่าจักหน้อยเอายำหรือเอาต้มครับ
ซ้ายออกได้อยู่
เอายำ
ต้มยำ
ต้มยำปลา
อยู่หอนดินวะ
เอาต้มยำมาได้
แม่น
ครับ เออเดี๋ยวบอกลุงเดี่ยวให้ครับ
ถามผู้คนสิกินก็
ครับ
บ่เป็นมาถามยายเป็น
ครับ
คำแจ๊ค
ครับ
อย่าอย่าเลี้ยงเด็กเล่นสิ
ไหนไหนไหนก็หวนแล้วก็ขอให้เต็มที่ก็แล้วกัน
อย่า เออเอาเอาเอา
ไหนๆก็หมดแล้ว
เอาแล้วก็ให้เด็กลากไปเอาเอา
ร้านบอกว่าให้เอาขาขึ้นพร้อม
โอ้หาขึ้นพร้อมเอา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 
ไปเลย
เอาเอาโอ้ยจะรอดปะวันเนี้ย เอา
ไปเลย
โอ้ไปแล้วแล้ว
ขอท่านผู้ชมครับ
เป็ดตายวันเนี้ย
ไปเลย
ปาด เฮ้ย บาส เอฟ ซี ทุกท่าน ยาวยาว ม่วนกุ๊บ ยายยาย เราลงไปขี่เป็ดกันบ้างไหมยาย
บ่ อาบน้ำแล้วมื้อนี้
บอ ยายให้ลูกเอาลงไปบอ เอาบอ
ลงไปก็ลงตัว
บอแล้วมันหนาวได้ยายมืดแล้ว เออ
ก็จังว่านั่นแหล้วมันมืดแล้วมันหนาว
เออมันหนาวแล้วเด้นะอ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ เอฟ ซี ลาไปด้วยตะวันตกเด่นดินนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณทุกไลฟ์ทุกกำลังใจที่มีให้พี่นัทนะ ขอบคุณด้วยค่ะที่ชมคลิปพี่นัทขอบคุณจากช่องพี่นัท Channel นะคะ